ลาบูลาบู
เสียงพังพินาศมาก สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ แม่กับน้องพิมแล้วก็อยู่กับน้องลาบูบูมาการองสีฟ้า
ลาบู
ใครเคยดูคลิปที่เราไปเมกาพลาซ่าใช่ป่ะ น้องพิมไปจุ่มมา ก็คือไปจุ่มแบบมาจากราคา resale นั่นแหละ ก็ประมาณ
ใช
พันสองร้อย่ห้าสิบ ใช่ไหมคือจริงๆแล้วราคาน้อง original จากช็อป Pop Mart มันจะห้าร้อยห้าสิบ แต่ทำให้ตายเถอะยังไงเราก็คงไม่มีทางที่จะได้ แล้วตอนนี้เขาออกมานานมากแล้วนะ จนบัดเนี้ยราคาน้องยังไม่ลงเลย เมื่อวานแม่ไปเดินคลองถมอะบูมาการองอันเนี้ยยังพันกว่าอยู่เลยนะป๊าป๊าเนาะ
พันหนึ่งแล้วล่ะ
อ๋อ มันยังไม่ลงเลยอะแล้วอันเนี้ยน้องพิมพ์อะเขาเป็นโรคจุ่มแล้วโชคดีใช่ป่ะ
เป็นโรคเลยเหรอ
เป็นโรคเลยไม่ไม่คือเขาเป็นคนที่จุ่มแล้วโชคดีตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอยากได้สีฟ้า
เป็นคนโชคดีตั้งแต่เกิด
แล้วเขาก็ได้
เออ
แล้วคือตั้งแต่เขาเล็กๆ แล้วเราไปเที่ยวญี่ปุ่นตอนนั้นน่ะเราอยากได้อะไรนะไอ้ กาจะปอง
เราจะปอง
แล้วแม่อยากได้อะตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแม่บอกน้องพิมแม่อยากได้ตัวเนี้ยพิมมาหมุนหน่อย แล้วมันได้ แล้วหลังจากนั้นนะเวลาแบบแม่จะจุ่มจะอะไรแล้วให้พิมพ์หยิบอะมันก็ได้ดังใจทำคลิปนะว่าเออเนี่ยเขาอยากได้ไอ้ Baby Three ที่เป็นตัวอะไรนะ
คาปิบาร่า
กะปิปลาร้าอะไรนั่นน่ะเขาก็ได้แล้วก็นู่นนี่เขาก็ได้ตังได้ตัวที่เขาต้องการหมดเลย
อืม
ขนาดพี่ทรายอ่ะพี่ทรายอ่ะเขาแบบฝากเพื่อนซื้อมาจากจีนอ่ะแล้วเป็นพวงกุญแจไอ้ bubble puff อ่ะแล้วเขาก็หยิบมั่วๆมาให้น้องพิมพ์ตัวหนึ่งน้องพิมพ์บอกอยากได้
ใช่
bubble เปิดมาเป็น bubble
คือจิ๋วจุ่มให้คนอื่นก็ดวงดีคนอื่นจุ่มให้จิ๋วก็ดวงดีถ้าเบื่อจิ๋วไปเกี่ยวข้องกับใครจะดวงดีเสมอจริงไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าวันนั้นน่ะ
ไม่น่าจริงอะ
วันนั้นน่ะที่แม่ไปคนเดียวอ่ะแม่จุ่มมาได้ตัวซ้ำตัวที่แม่ไม่อยากได้เลยเศร้ามาก
ซื้อผิดด้วยไม่ดูไง
ซื้อผิด
จิ๋วรู้ไหมเมื่อวานแม่ออกไปจุ่มสามรอบ
สามเหรอ
แม่ไปเซ็นทรัลสองรอบแล้วแม่ไปคลองถม
ตามจำได้แม่ก็บอกว่าเฮ้ยรีบขับไปเซ็นทรัลเร็วแล้วพอแม่กลับมาแม่ก็บอกว่าขอไปคลองถมนะ
โอ้ใช่
บ้าบอมากนะคุณแม่อ่า
แล้วไปของถมแล้วบอกจะไม่ไปร้านกระสอบแล้วมันเหนื่อย
ไป
ไป
แล้วแบบว่าคุยอย่างเพลิดเพลินมาก
คุยแบบคุยเหงื่อท่วมตัวเลย
อีกแล้ว
นี้จะมาเปิดร้านกล่องสุ่มให้น้องพิมพ์เองเลย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าพิมพ์ออกไปสุ่มไม่ได้ป่วยให้พิมพ์สุ่มที่บ้านเนี่ยดูซิว่าเขาจะโชคดีอยู่ไหม
ป่วยไงออกไปจุ่มไม่ได้ อ่า
ยกมาทั้งกล่องเลยจ้า
ทะเด
ลาบูบู ลาบูบู have a take เขาเรียก take a seat ไม่ใช่เหรอ have เหรออ๋อขอโทษ
แฮปมาซีด
have a seat ก็คือลาบูบูเนี้ยเป็นเวอร์ใหม่ใช่ไหมมันจะคล้ายๆมาการองคือเป็นสีพาสเทลกว่า แล้วก็ตัวเล็กกว่านิดนึง บางคนเขาก็เลยเรียกว่ามาการองเวอร์สองแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาชื่อเรียกว่า Have a Seat แล้วก็มีสีพิเศษ Secret ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอ่ะเราก็ได้ลุ้นด้วยนะ เพราะเรายกบล็อกมาอาจจะได้ก็ได้หกสีอันแรกสีเทาชื่อว่าน้องเฮเฮ สีเหลืองเนี่ยมันจะเป็นเหลืองอ่อนแม่ดูมาแล้วตัวจริงน่ารักมากชื่อน้องซีซี่
ชื่อเฮเฮเหรอคะแม่
เออเฮเฮสีเหลืองซีซี่แล้วก็สีชมพูเนี่ยน้องดาด้าเนี่ยตาเนี่ยตรงในตาเป็นหัวใจด้วยแล้วต่อมาสีม่วงสีม่วงแบบลาเวนเดอร์เลยชื่อน้องซีซี่เหมือนกันแต่มันแบบซีซี่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีสี
สีวิตซี
สีน้ำตาลอ่อนน้องบาบ้าแล้วก็สีเขียวมิ้นท์ชื่อน้องคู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 หรือคิวคิวก็ไม่รู้เออคูคูละกัน
แต่ป้าไปเห็นตัวจริงแล้วป้าชอบตัวหลับตานะตัวหลับตาเหมือนมันน่ารัก
ตัวหลับตาสีม่วงพาสเทล
เออ
มันแบบดูน่ารักอะไรเงี้ยแต่แม่ว่าแม่ชอบเหลืองเขียวมิ้นท์แล้วก็ชมพูม่วงก็ชอบให้น้องพิมพ์แบบหลงรักหนึ่งตัวแบบดูซิว่าจะจุ่มสีไหนไปเป็นเพื่อนเขา
เออ เอาสีมินแล้วกันค่ะ
สีมิ้นท์เหรอแต่สีมิ้นท์สวยจริงใช้สอง ใช้สองอ่ะ
ป้าแนะนำตัวหลับตาสีม่วง
เนี่ยมีแนะนำด้วยก็เอาตัวที่เขาชอบ
เหลือง
อ๋อเหลือง
เหลืองน่ารักเหลืองน่ารักจริงๆเหลืองแบบเหลืองลูกเจี๊ยบใช่ป่ะเหลืองแบบเหลืองอ่อนแบบพาสเทลพาสเทลน่ารักมากคืออันนี้ยกกล่องมาเลยแล้วไม่ได้ซื้อจากช็อปนะคือถ้าซื้อจากช็อปเนี่ยมันจะตัวละห้าร้อยห้าสิบ หกตัวอย่างเงี้ยก็คูณหกไปใช่ป่ะอันนี้เรายกบล็อกนะคะซื้อมาจาก Pop Mart จีนนะไม่ใช่ Pop Mart ไทย Pop Mart ไทยไม่มีทางสู้สู้ได้เราไม่สามารถที่จะแบบสามารถไปสู้รบปรบมือในการที่จะอันนี้มาได้เขาต้องยังไงนะน้องพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมที่ไงอย่างนี้อ่าหกจุ่ม
เออ เออ
มีมีเขาเรียกอะไรมี logic ในการเลือกไงคะ
ไม่มีอะปกติหนูหยิบอันไหนหนูก็หยิบเลยอะ
อ่า
เฮ้ยโอ้โหแล้วไม่ไม่
เร็วไปป่ะ
ไม่ตัดในนี้ก่อนเหรอ
เอาอันนี้เลยเหรอ
หนูปกติหนูหยิบก็หยิบเลย
ต้องมีความลังเลอะไรหน่อยไหม
กล่องเจ้ากล่องข้างในนะคะก็จะเป็นสีออกสีสีครีมสีครีมไข่ไก่ข้างหน้าจะเป็นตัวสีน้ำตาลเป็นตัวปกนะตัวสีน้ำตาลอ่อน ชื่อน้องอะไรนะตัวสีน้ำตาลอ่อนชื่อน้องบาบ้าอ่า แล้วก็มีข้างๆก็จะมีหกตัว รวมตัว secret ตัวนี้แอบได้นี่ไงอ่ามาแล้ว แทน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 เอาสีอะไรเร็วอีกทีหนึ่งพูดพูดพูด
เหลือง
พูด
เขียวมิ้นท์
เหลืองเอ้ยมิ้นมิ้น
มิ้น เอามิ้นเหรออันดับหนึ่งมิ้นอันดับสอง
เหลือง
จะบอกว่าเป็นตัวที่แม่ชอบ คือสีชมพู
อื
ชมพูน่ารักดูการ์ดเขาดิ
ม
การ์ดสายเหรอ
อ๋อมันเป็นการใส
การ์ดใส
การ์ดแข็ง
การ์ดแข็งใสเป็นพลาสติก
โอ้ยมันไม่เหมือน
การ์ดสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งฉีกนะจะเอาหรือเปล่าคิดก่อน
ฉีกฉีกเอาเอาสีชมพูเอา
เอาตกลงจะเอาสีชมพูเหรอ
เอาเอาเอา
จะบอกว่าแม่ไปดูตัวจริงที่ Pop Mart สีชมพูน่ารักมากเพราะลูกกระตาเขามันเป็นหัวใจ
มันเป็นหัวใจ
รีวิวถุงก่อน
อ๋อ
ถุงนะคะน่ารักมากถุงเนี้ยนะดูดิเป็นตรงกลางจะเป็นตัว
แต่มันก็เหมือนกันทุกอันอะ
secret รอบๆก็เป็นน้องอันนี้เต็มไปหมดสีชมพู
เอาการมาตัดดีๆเลยครับการมาตัดแบบ
ฉีกเลยฉีกเลยฉีกได้ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าพิมพ์ไม่เอาแม่ก็เอา ชื่อน้องดาด้า
สีมันน่ารักมากอ่ะเฮ้ยแล้วมันไม่แทงหูอะไรอย่างเงี้ยมัน
น่ารักดูดิ
เฮ้ยมันแบบมันไอ้นี่มากเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยให้ให้ท่านผู้ชมดูให้ท่านผู้ชมดู
ขนมันแบบมันเป็นตรงๆอ่ะมันไม่ขนหยิกอ่ะแล้วมันน่ารักมากอ่ะ
คือถ้าเกิดว่าเป็นบูมาการองนะคะเดี๋ยวเทียบให้ดูเขาเรียกว่าขนหยักศกเหรอแบบเนี้ยขนมันจะเป็นเหมือนผ้าขนหนูหยิกๆแต่ว่าถ้าน้อง Have a Seat เนี่ยขนจะตรงแล้วนุ่มกว่ามากคือจริงๆบางคนก็บอกอันนี้นุ่มใช่ไหม
ขนมันจะหยิก เอออันเนี้ยมันมัน หยิก อันนี้นุ่มมาก
อันนี้นุ่ม Have a Seat นุ่มกว่า
ใช
แล้วก็หัวมันเล็กกว่าปะพิมพ์เทียบดิ
่ ตัวเล็กกว่าตัวเตี้ยกว่า
ตัวเล็กกว่าตัวเตี้ยกว่าอ๋อเขานั่งไง
กระปุกกระปิกกว่า
เขานั่งไหนไหนลองยืดเขาเขายืนได้ไหมเขายืนได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
เขาไม่เขายืนไม่ได้แต่ว่าแขนเขาขยับได้ป่ะ
ไม่ได้ แขนขยับไม่ได้ค่ะ
อ้าวแล้วหัวขยับได้ไหมอ๋อแขนขยับได้มีคนบอกว่าแขนขยับได้คือถ้าเป็นมากะลองอ่ะจะขยับอะไรไม่ได้เลย
อ๋อแขนแขนขยับได้ ยังหมุนเท้าได้
หมุนได้ มือได้ไหม
มือ
ระวังหลุดนะ
มือมันเป็นเหมือนแบบลวดข้างในเอาไว้ดัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ว่าหัวเนี่ยระวังเลยนะมีคนบอกว่าหัวน้องหลุดบ่อยมากอ๋อห่มุนอะไรได้มั้ง
นี
เออหัก
เฮ้ยหักป่ะ
ไม่มันเป็นเหมือนแบบเหล็กอย่างเงี้ยมันดัดได้
อ๋อเหมือนมันเป็นโครงข้างในใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็เท้ามันก็นี่อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อไว้กอดอะไรเงี้ยไว้ไปกอดอะไรเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ห่วงสีอะไรเงี้ยมันจะเป็นตามอันนี้อันนี้มันจะสีเหมือนกันหมด
อ๋อ อันเนี้ยมันจะเป็นสีสีทองสีน้ำตาลอย่างนี้ใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นนี้น่าจะสีเท่ากับตัวเขาคือสีชมพู
อ๋อห่วงสวย
เออโอ้
ตกลงเธอเอาสีชมพูเหรอ คือตอนแรกแม่กะจะขอป้าตัวหนึ่งให้ลูกจุ่มตัวหนึ่งแม่ขอป้าตัวหนึ่งแล้วที่เหลือเอาไปเอาไปปล่อยต่อเพราะว่าเราจะเอาไว้เยอะขนาดนี้ไม่ได้มันเยอะแล้วมันแพงไปใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะไปปล่อยต่อแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยพิมพ์อ่ะเขาจุ่มมาได้สีที่แม่อยากได้แต่เขาอะเริ่มบอกว่าสีชมพูเขาสวยมากแล้วเนี่ยน้องดาด้า
เออ
อ่าต่อไปจะให้จุ่มอีกตัวหนึ่งดูซิว่าจะได้สีมิ้นท์ไหมตอนนี้อยากได้สี
หนูเริ่มไม่อยากได้สีมินแล้วอะ
อ่าหนูเริ่มไม่อยากได้สีมิ้นท์แล้วจุ่มอีกหนึ่งคราวนี้ขอให้ได้สี สีอะไรคะ
สี เหลืองแล้วกันนะ
สีเหลืองเขาเปลี่ยนใจแล้ว
เอ้า ไม่เอามิ้นท์แล้วเหรอ
สี สี หูเจ้า secret อะ
เผ็ด
จะได้ไหมอะ ไม่น่าได้หรอกเราตั้งแต่จุ่มมาเรายังไม่เคยได้อะไรที่เป็น secret เลยอะ อยากได้สีอะไรที่สุดตอนนี้
เหลืองเหลือง
เหลือง
จริงเหรอ
ซีซี่ ซีซี่สีเหลืองหลับตาปีอย่างนี้อย่าเพิ่งแกะนะ
เอ้า
อย่าเพิ่งคิดก่อนเดี๋ยวเธอจะเอาตัวไหนเดี๋ยวเกิดเปิดมิ้นท์มาเธอชอบอีก ยัยไม่ได้เลย
ไม่แต่ว่าเพราะว่าสีเหลืองใช่ไหมมันหลับตาแล้วมันเหมือนแบบเหมือนมีความก้มหน้านิดนึงอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะหน้าผากมันใหญ่มันเลยเหมือนแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
ฮะอ๋อทำท่าน่ารักอย่างเงี้ยเหรอ
มันแบบอืมอย่างเงี้ย
อ๋อ
เห็นแล้วถ้าชอบเห็นในคลิปแต่ตัวจริงมันเหมือนแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย
เห็นแล้วชอบ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็เปิดไปแล้วสองตัวสองตัวอันนี้กล่องที่เปิดไปแล้วไปตรงนู้นนะคะ
ให้หนูสองตัวได้ไหม
เออคือมันแพงนะจ๊ะมันแพงจ้ะอ่ะ
ตัวสีทอง
จะเหลือสี่กล่องให้ทายว่าเราจะได้ secret ไหมนี่ลุ้น secret มากอยากได้มากเลยเพราะว่าจะเอาไปขายต่อ <laughs> ทำทุนทำทุนไปทำจุ่ม
<laughs> ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก
ตรงเอาไงเอาไง
อีก เอาไงคิดก่อน
เหลืองไหมเหลืองหรือเขียว
เหลืองหรือเขียวหรือจะแกะเขียวดูก่อน
แกะดู
อ่ะเราแกะเรียงไปเลยแล้วกันนะ
อืม
อ่าให้ป้าจุ่มอันนึงเผื่อป้าจุ่มแล้วได้ secret
นี่
ป้าจุ่มอันนี้อ่าโอเค
ปลาก็ดวงดีไม่ใช่เล่นนะบอกให้
เออเพราะปกติอะเวลาหนูไม่อยู่แล้วเวลาแม่ไปซื้อกล่องสุ่มกับป้าแม่จะให้ป้าหยิบแล้วก็จะได้ตัวที่แม่ชอบตลอดเลย
อืม
ถ้า secret อะ บาบ้า สีน้ำตาล
โอ๊ย ไหนไหนไหน
สีน้ำตาลอ่อน
เนี่ยตัวนี้อ่ะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออใช่ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เนี่ยตัวนี้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงนะนี่เดี๋ยวไม่ใช่ว่าเป็นตัวไหนเป็นตัวไหนอันนี้ก่อน
ไม่ไปดูขนได้
ไหน
เนี่ยขนสีมันชาไทยชาไทยน่ารักอะอันเนี้ยสีมันจะแบบเหลืองๆกล้วยๆ
อ๋อมันมีรู อ๋อมันมี
อ๋อมีรู
หน่อย
รูมีรูเออเดี๋ยวแบบไม่ใช่ว่าเราแบบผิดไงเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี้ไว้ก่อน
ด้วยเหรอ
มาให้น้องหายใจไงคะ
ให้น้องหายใจอ่ะมีรูนี่ตรงนี้เต้นมากเลยอยากได้ secret มากชีวิตเนี้ยเขาบอกว่าบางคนแกะมาก็เจอ secret secret ตลอดบางคนก็คือแกะมาเยอะกว่าเราก็ยังไม่เคยเจอ secret เราจะได้ไหมลิซ่ายังได้ secret เลยอะเราได้แบบลิซ่าไหม
เออ เรื่อยๆสีม่วงอ่อ
สีม่วงอ่อน
น
เฮ้ยการ์ดน่ารักทุกอันโอ้ยกล่องนี้แกะง่ายเชียว
สีสี
โห
มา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 
อยากได้มิ้นนะอยากได้มิ้น มิ้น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 
สีเขียน
มิ้นมิ้นมิ้น
เฮ้ย
มิ้นเหรอเทา
สีเทา
สีเทาชื่ออะไรอะสีเทานะชื่ออะไร
ฮิฮิ
เฮเฮ ฮิ เฮเฮสีเทามาตั้งตรงนี้
อ๋ออีกตัวเป็น secret ฉะนั้นก็ไม่มี
ก็อดมิ้นนะสิ
ไม่มีมิ้นท์
อด
มิ
เออ
มิ้นนะสิอ้าว
น มินดีกว่า secret
มิ้นดีกว่านะอยากได้มิ้น
เฮ้ย
แต่ในแง่ไปขายต่อเราก็ควรจะอันนี้ใช่ไหม secret ไหมตัวสุดท้ายแล้วนะ
มา มามา นี่
มิ้น <laughs> ไม่ได้ secret นะคะ
ไหนอะ secret
ไม่มี secret กล่องนี้โธ่
แต่หนูไม่อยากได้
เอ้ย
secret นะ
มินน่ารักอ่ะ
เอาอะไรมิ้นท์หรือเหลืองจิ๋วอ่ะเร็ว
ดูดิ เอาเร็วเลือกเลือก
อ่ะมิ้นท์หรือเหลืองอ่ะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงไว้ดีๆก่อนเดี๋ยวงง
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เขาอยากได้สีน้ำตาลเฉย
เอาจริงเหรอ
จริงเหรอ
มันน่ารักมากเลยอ่ะมันแบบ
อ่ะดูสีชมพูก่อนนะชมพูเนี่ยในตาเขาเป็นหัวใจด้วย นะ
มันไม่ตรงปกเลยคะพวกเนี้ย
ฮะ ไม่ตรงปกคืออะไรลูก
หมายถึงว่าหน้าเวลาเราดูในหน้าปกกับเวลาตัวจริงมันจะไม่เหมือนกันบางทีแบบตัวจริงเราชอบอีกตัวหนึ่งมากกว่าในหน้าปก
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
เกิดปัญหา
เลือกได้ยัง
เขาเลือกไม่ได้เพราะว่าคือเขาชอบหลายตัวคือมันน่ารักทุกตัวจริงๆเราก็ยังไม่ได้ขนาดยังไม่ได้แกะตัวออกมานะเราดูจากที่เราเคยเห็นที่ Pop Mart แล้วก็ดูจากในเนี่ยกำลังดูในคลิปอยู่เขาเอาเดี๋ยวใช้วิธีตัด
ชอบสองตัว
choice ก่อนจะได้ง่ายๆตัดที่ออกเขาตัดมินเขา
ตัดมิ้นท์
เอาตอนแรกเลือกมิ้นท์ไหม
บอก สีมันสวยแต่พอดูแล้วอะหน้ามันอะมีความโกรธเนาะเขาเรียกว่าอะไรอะหน้ามันไม่ไม่
ไม่มันดูไม่ไม่ friendly
ไม่ friendly เออมินเอาออก
อ่ะเก็บไป อ่ะ
แล้วก็สีอะไรที่ตัดสีเทาใช่ป่ะ
ชมพูออกไป
ชมพูเอาออกเพราะว่าเป็นของแม่อ่ะ
เทาเทา
เทาไม่เอา
น้ำตาลเอ้ยม่วง
ม่วงเขาไม่เอามันหลับตาตอนแรกนึกว่าเขาชอบม่วง
และเนี่ย
เออปลาชอบตัวหลับตานะ
มันหลับตาเขาบอกว่า
และเนี่ย
เหลือสองตัวคือ
ไม่เห็นตามัน
และเนี่ย
ที่เหลือสองตัวก็คือน้ำตาลอ่อนกับเหลืองซึ่ง
น้ำตาลกับเหลืองคือเหลืองมันก็แบบ
เหลืองมีความ
น้ำตาลมันก็แบบตาแป๋วมากอ่ะ
เขาเรียกว่าตะมุตะมิใช่ไหมมีความตะมุตะมิทำหน้าทำท่าเหลืองให้ดู <laughs> แล้วสีน้ำตาลเมื่อกี้พิมพ์เอาคลิปหนึ่งให้แม่ดูคือสีน้ำตาลอะ
มันน่ารักจริงๆนะ
ตามันแป๋ว เขาเลยแบบเครียดเลย
ตาแป๋วคืออะไรคะ
มันแบบแบบ ปิ๊งปิ๊ง
แม่ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเลือกมาแล้วนะเพราะเขาได้ขึ้นปกด้วยดูดิได้ขึ้นปกกล่องอ่ะแปลว่าเขา
อ๋อ ได้ถ่ายแบบ
เออเวลาถ่ายแบบตัวสวยสุดเลย
เอาสองอันเลยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะหนึ่งแค่นั้น
เขาพยายามขอสองอันอยู่เนี่ยแล้วป๊าไม่ให้
อุ้ยดูความน่ารักของน้องสิปังป้าจะโดนน้องตกงั้นป้าเอาตัวหนึ่งหนูเอาตัวหนึ่งแล้วถ้าป้าเบื่อป้ามาให้หนู
ป้าก็เจ้าไปทำอะไรเท้าก็ก็จะเขียนว่า
เฮ้ย
Pop Mart ใช่ป่ะอ่าแล้วก็ตรงนี้ที่สายเป็นสีชมพูเขียนว่า Pop Mart แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า The Monster ห่วงก็จะเป็นสีเดียวกันอ่าแล้วก็จะมีเนี่ยเออเขาเรียก
แต่ป้าว่าห่วงอะสวยเนอะ
label เขาเขียนว่า Pop Mart อย่างนี้ฮะ
ตัดสินใจแบบต้องคิดหนึ่งสองสามเลือก
น้ำตาล
ตา
จริงๆใจอ่ะมันน้ำตาลตั้งแต่แรกแล้วใช่ป่ะ
น้ำตาล อาแต่น้ำตาลครั้งแรกอะไม่ไม่อยู่ในตัวเลือกเลยไม่เห็นน้ำตาล
ไม่พอเห็นแล้วมันมันอยู่มันอยู่แต่ไม่ได้พูดออกมา
อยู่ไหม มันอืมคือเขาตอนแรกเขายังงงๆอยู่แล้วพอได้มาดูวิดีโอใช่ป่ะเอาฉีกไปแล้วนั่นฉีกไปแล้วเอาน้ำตาลแน่นอน ดูดีน่ารักจริงบ้าง อุ้ยสีสวย สีสวยจ้า
ในตาแป๊วไหม
อุ้ยแม่
อ้าวเชิญเชิญ
แม่
ตาตาแป๋วจริง
แม่
ตาเขามีความเฮ้ยตาเขาเป็นสีน้ำตาลด้วยนี่ใช่ป่ะไม่ใช่ดำ อ่ะอ่ะ
ออกแบบมาเจนท่า
เดี๋ยวมามาเทียบกับตัวเก่าสิคะ
ดูดิ ตัวเก่าตัวเก่า หน้าเขาหวานกว่านะเราว่า
เนี่ย มันจะมีความแบบ มันเหมือนมนต์สะกดไว้อย่างเงี้ย
จมูกเขาเป็นสีละชมพูอันนี้จมูกสีอะไร
อันนี้จมูกสีฟ้าอันนี้จมูกสีส้ม
ฟ้า ของแม่ของแม่จมูกสีน้ำตาล
อ๋อ ตาเขาเรียกว่ามีเพ้นท์ให้มันเป็นแววแววขึ้นใช่ไหม
แววแววใช่แวว
ใช่ใช่มีแววแบบ
เทียบกัน
มาก
ละเอียดแบบมีพิวๆมีตานอแล้วก็มีแววตรงนี้แววตรงนี้แววตรงนี้
มีแววตา
อืม
อ่ะห่วงนี้ห่วงห่วง
แล้วขนมันขนมัน
ห่วงเป็นสีอะไรห่วงเป็นสีอะไรอ๋อห่วงเป็นสีอุ้ยสีเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่
ขนมัน
น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยจริงๆอยากได้ทุกตัวเลยเนาะ
ใช่ไหม ถ้าติดที่ว่าเรากำลังจะไม่ล้มละลายนะ
แล้วล้มละลายเพราะกล่องสุ่มด้วยแหละ
จริง
อืม
ตั้งแต่เข้ามา
โอ้ยตาเราน่ารัก
โอ้ตายแล้ว
หลงรักหลงรัก อ่ะ
แขนหักหัวขาด
อย่านะแต่แต่ว่าถ้าเกิดหัวขาดอ่ะมันจะมีร้านรับซ่อม
น่าหนูหนูชอบแบบนี้มากกว่านี่เห็นไหม
ชอบแบบน้ำตาลเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่สีน้ำตาลสวยจริงตานะ ตาสวยแบบดูแล้วเป็นลาบูบูเนอะใช่ไหม
หนูว่า แล้วตัวอื่น
มันก็ลาบูบูหมดแหละแคมูล
ไม่มันแบบดูแบบ
ฮะ ตัวอื่นของปลอมเหรอ
แม่บอกบางตัวดูแล้วไม่เหมือนลาบูบูแบบตัวหลับตาอะไรอย่างเงี้ยแม่บอก
เออใช่แบบสีม่วงอะไรเอาแต่ป้าชอบม่วง
อะไรอะปลาชอบตัวหลับตาเออ
ถ้าหนูเผลอฉีกสีเหลืองด้วยจะเป็นอะไรไหมคะ
อ๋อแกล้งเหรอ
ไม่ได้สิคะ
ไม่ได้สิคะไม่ได้สิคะ
น่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลย
อืม
ค่ะ
นี่แม่ให้ทำการห้อยแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาต้องห้อยใช่ไหมป๊าป๊าแม่ห้อยแล้วนี่มีสนุปปี้เขาห้อยกันไหมสนุปปี้อ่ะ
เอามากแคมูล
ฮะ
เอา
เฮ้ยมีคนห้อยนะสนุปปี้
เอา มีก็คือแหมเราชอบแล้วนี่จินเบซังแล้วก็อันนี้ที่เราไปไปไปหมุนกระจับปองเดี๋ยวพิมพ์หมุนมาให้เป็นน้องมอลลี่น่ารักมากนี่แล้วอันนี้เราก็ใส่ข้างนี้เลย
นี่ไงน้องถือการ์ดด้วยอ่ะน่ารัก
สีชมพู ถือกัน
<laughs> ตายแล้วแคมูลจะเป็นแบบคุณป้าที่แบบว่าห้อยตุ๊กตาเต็มกระเป๋าเหรอป้าเคยเห็นนะ
เป็นคุณป้าพอทำไมเรียกเออเคยเห็นคุณป้าหลายคนห้อยใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่ารักมาก
เออ
น่ารักมาก
คุณป้าคะ
ป้าลากันไปก่อนกับบู้ Have a Seat น่ารักจังเลย
น่ารักมากป้ามันติดหน้าป้าค่ะ